ลูกพี่ลูกพี่ช่วยซื้อลอตเตอรี่ผมหน่อยเหลือชุดสุดท้ายเนี่ยเหลือเหลือชุดเดียวชุดเดียวสิบสิบห้าใบโหสิบห้าใบเกือบสามพันเลยนะ
อ่า
ไอเราก็เห็นแม่งแบบมันเหลือชุดเดียวไงชุดนี้แม่งต้องโชคลาภกูแน่นอนไปเดี๋ยว เล่าก่อนได้ไหม
อย่าเพิ่งพูด
เล่าก่อนไปเดียวมันจะจบแล้วเรื่องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
เชื่อฉันสิ
เดี๋ยวดิ เขาเออกินไปก่อน เสร็จปุ๊บถึงไหนแล้ววะ
ร้อน ถึงเดียวลอตเตอรี่ชุดเดียว
เสร็จปุ๊บไอเราก็เห็นแบบความสงสารมันมันทำตัวสมมุติมากเลยนะเออ
เรา
แต่เสร็จเพราะว่า
ช่วงนี้
ลูกพี่ลูกพี่ซื้อลอตเตอรี่ช่วยผมหน่อยเนี่ย
ให้เขาเฉิดฉายก่อน
ผมสดหมดนี่
เดี๋ยวเราเอาคืนทีหลัง
วันนี้ผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
นี่เขาชนะแต่ก็
มันก็มันก็เย็นแล้วไงประมาณสี่โมงเย็น
ค่าค่า
ไอเราไอ้เเงินอยู่ในกระเป๋าก็ สามพันบาทก็พอดี เออเออสามพัน สามพันพี่สามพัน โอ้สามพันเยอะนะ วันนั้นนะ ถ้าผมถูกผมเลิกเลิกชกมวยเลย
รวยเลยใช่ไหม
รวยรวยแน่นอนรอยก็ล้านเนาะบ้าป่ะ
แล้วเป็นไงถูก
ซื้อมันปั๊บ ช่วยซื้อ เดี๋ยววันนี้ผมกลับบ้านแล้วพี่
หันหลัง
อ่าผมซื้อมันปุ๊บโอเคเข้าไปในห้างออกมาแม่งมีเยอะกว่าเดิมอีก
มันเอามาแม็กใหม่อะ
ก็เลยทวงมัน เอ้าในว่าเหลือชุดสุดท้ายอ๋อพอดีเพื่อนมาผมก็เลยยืมเพื่อนมา ไอเวน โอ้ย เอ้ย พอลอตเตอรี่ออก โอ้ยสุยหนึ่งกับบอซื้อ
ใกล้ไหมใกล้ใกล้เคียงเลย
ไม่ได้สุยเลย
แบบจังเลย
มีการจับกุมไม่ได้ยังไงวะ
คุณต้องซื้อล้อม
ล้อมวง
ล้อมคืออะไร
คุณต้องซื้อล้อมรอบล้อมไว้
ตามสามตามเดียว
ไม่ที่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อัน
กักไว้ดีกว่า
อย่างอย่างน้อยก็ต้องมีสี่ต่ำด้วยเอา
จะเล่นอะไรก็ไม่ได้วิดีโอเต็มหน้า เล่นมุกก็ไม่ได้
จะเล่นก็เล่นสิ
ไม่
เยอะเลยอย่าไทยไอ้แสนใช่นะ
เออ
เดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียเราหัวมีเมียอยู่คนหนึ่ง
เอาบอก
เผื่อเราเผลอเปล่า
ยังไม่ได้พูดคือเขาไม่รู้หรอกมึงพูดอะไรเขารู้แล้วล่ะ
อยู่ยากแล้วอยู่ยากแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
หาเรื่องออกจากบ้านเลยกูว่า
แคนาดา
แคนาดา
หาเรื่องออกจากบ้านเลย
คนแคนาดาเป็นไง
แคนาดา
เรียบร้อยดี
บ้านหลังไปแล้ว
เลิก
มาเขาว่าสันว่าจะว่ากระหักไปอีนันต่างเนาะ
เขาก็กลับบ้านเขาดิมึงจะเอาไว้ทำไมเขาก็
พวกมาอ่อนวอนมักแห้ง
เออมักแห้ง
บัวบัวมักแห้ง
เออมักแห้ง
มักมัก
เจ้าก็มักเขาเจ้าก็ได้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรไปหาเจ้าเหรอเพิ่นบอก
เออบัวมาอ่อนวอนให้ไปขอให้
คือจริงๆคอยไม่ได้หรอกไอ้นี่ได้
เอ้ยบ่บ่
กันเองแล้ว
อันนี้บ่ได้บ่พื้นได้บ่เรื่องจริงเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะ
มุกจริงมากอุ้ยน่าน่าน่า
เราจะไปลงไหน
อย่าไปลง
ลง YouTube พอ ลง ไอ จี พออย่าไปลงที่ไหนเพจเพจเพจลง YouTube ลง ไอ จี พอเราอย่าไปลงที่ไหนอ่ะเฟซอีกนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าลงคนอื่น
เดี๋ยวเมียเห็น
อย่าลงคนอื่น
อย่าลงเยอะ
อย่าลงเยอะ
ลงได้ห้ามแท็ก
เดี๋ยวบัวเขาเสียชื่อ
ห้ามแท็กห้ามแท็ก
เขากินเรียบร้อยแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วเขากินเรียบ
เจ้าจะบอกนะเจ้ากินมาก่อน
ไอ้บ้า กินยังไงมาบอกผมว่ามาแข่งไปคอยเนี่ย
เขาไม่ได้กินทีเดียวเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กิน
อ๋ออ๋อ
เสียสิ
ทีเดียวเขาไม่
อ๋อไม่ได้กินทีเดียว
ยกขันหมากไปขอ
กินทีเดียว
กินอะไรทีละ
เขาบุญนะ
สอง
สองที
แต่มันสวยนะไอ้คนนั้นสวยนะ
สวยมากครับ
คนไหน
ขาวป่ะ
คนไหนผมไม่เคยเจอป่ะ
คนแคนาดา
ก็แคนาดาไงก็คุณก็
พี่บูม คนแคนาดาคือกู ยืนยันด้วยตัวเองด้วยนะเออกูไม่เกี่ยวนะเอาลงไปบ่เกี่ยวเนี่ย
เอา เอา
แต่ที่หูผมเคย
คืออันเนี้ย
ที่หูผมเคย
เราไม่ คืออันนี้คุยแค่สี่คนนะ
ถามดูพี่แสน
ไม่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 
พี่แสนพี่แสนมีอะไร
คุยแค่สี่คน
อยู่เดียวที่คุณกันนะ
ที่หูผมเคยไปแคนาดาครับ
พี่แสนยืนยัน
ไม่ได้ไปแคนาดาเขามาเมืองไทย
เห็นไหม เห็นไหม
เขาคนแคนาดา
เขามาซ้อมมวย
เขามาซ้อมมวยแล้ว
เขาเป็นลูกศิษย์เอาง่ายๆเนี่ยจะเอาลูกศิษย์
เขาจะ
มึงกินไก่วัดไอ้บ้า
ไม่
กูคบไม่ได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวฟังก่อน
กูไม่เคยมีประวัติมึงกินไก่วัดไอ้
อย่างนี้มันดี
ไอ้ระย
นี่ผมจะกิน คือผมไม่กินไงแต่คนนอกเขากินได้ไง
ไม่กินนะ ไม่ไม่ใช่เขากลับก่อน
อ๋อ
ำอ๋ออ๋อแล้วก็
ไม่ได้กลับก่อนเขากลับไปนี่
อ๋อเราพูดตอนไหนแล้วว่าไม่รู้ไป
คือวันนั้นอ่ะ คือเสียของอยู่แล้วล่ะ
อ่า
เออ
แต่ไอ้นี่ลากไปก่อน
ลากไปกินในน้ำ
เอาไปกินก่อน
คือจริงๆอ่ะผมไม่กินอยู่แล้วเพราะในเศษลูกศิษย์ไง
อ่า
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ผมไม่กิน
ไม่กินที่ค่าย
สมพันธ์ไม่กินไก่วัด
ไม่กินที่ค่าย
แต่ไอเนี่ย
ผมเป็น
เขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้อยู่ในยิมไงเขา
เออ
อ๋อ
สามารถกินได้
อ๋อ
เราอย่าพูดแรงรู้กันแค่สี่คนตอนนี้นะ
ไม่มันรู้หมดแล้วเนี่ยมันไลฟ์สด
อย่าไปอย่าไปลงอะไร
คุยกันแค่นี้พอ
มันรู้หมดแล้วมันไลฟ์สด
คือผมผมชอบเขามาก
เออ
แคนาดานี่แต่
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มเปิดปากแล้ววัน
แต่แต่เขาเอาไปแล้ว
ใครเอาไป
แค่ไป
ไอ้เนี่ย ผมก็ต้องยอมไง
ไม่อันนี้เรื่องเรื่องนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ว่าพี่รักเขาผมรู้แค่นั้นเอง
ครับ ใช่ไง
พี่ถึงจะแต่งกันเลยเหรอ
แต่งอุ้ยจะชิ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันไม่ใช่แตง
จริงลูกจริง
ทำไมพี่ไม่รักครอบครัวเลย
มันอะวานให้ผมหาคันหมากไป
อันนี้เป็น ทางทางเจ้าบ่าว
ผมให้เขาไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
ไปขอให้หน่อย เออเพื่อจะบ่าวหน่อย
ไอ้นี่กลับไปกิน <laughs> คือผมมันแบบ
กินก่อนจะเบาอีก
เขาไปคุยกันให้ก็ไปคุย
กลับกลับเป็นผมต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแทน
อ่ะสรุปว่าตกถึงเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะ
โอ้น้ำตาคอแล้วน้ำตาคอแล้วนะน้ำตาคอแล้วนะโอ้เสียใจแฮะ
แล้วผมไม่แล้วผมต้องทำยังไงวะเนี่ยผมต้อง
หักเขาหักหลายแห้ง
หักหลายให้เลย
หักจนไปให้ให้เมียเบิ่งเอาเออ
โอ้หักแต่บอกเมียมาได้
เออ
อย่าพูดคำนี้
หักแต่บอกเมียมาได้ โอ้แบบจังนะเนี่ย
ทำไมทางนั้นหน้าแดงโมโหแล้วเอาไงคือเราคุยกันสี่คนนะไม่มี
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
คนสี่คน
ไม่มี
คุยต่อคุยต่อคุยต่อ
ไม่มีใครรู้นะ
สรุปสรุปไปแล้วใช่ไหม
เสร็จเขาแล้วเสร็จเขาแล้ว
ถ้าถึงจะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
เขาอยู่ตอนนี้เขามาไต้หวันแล้วเขามาไต้หวัน
เฮ้ยเขา
จากแคนาดา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ไอ้สรุปว่าผมกินและรู้ทุกอย่างว่าอยู่ตรงไหน คืออะไรวะ
ไต้หวันแล้วใกล้เข้ามา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาเมืองไทยไอ้เดี๋ยวกัน
เขามาเมืองไทย
มากกว่านี้ไอ้ต้องเอาให้ได้
ทำไมคุณอยากรู้อ่ะ
เอาแล้ว
ทำไมคุณอยากรู้อ่ะทำไมคุณอยากรู้อ่ะ
เราก็ถามถามไม่รู้ก็คือไม่รู้ไงก็ถามดู
เขามาเดินหน้า
เออนะ
เดินหน้า
ละเอียดด้วยนี่ไหมวันที่ไหม
สาธุขอให้เมียเจ้าเห็นคลิปเหนียว
เดือนกุมภา
เดินเข้ามาเขาว่า
กุมภากุมภายน
กุมภาพันธ์มาไหนเย่กุมภาพันธ์
กุมภาคม
เฮ้ยกุมภาพันธ์
เสียเสร็จด้วย
วันที่เอาไหมวันที่
วันที่
วันที่มีไหม
ที่อะไรเอา
คุณจริงจัง
พี่เอาเอารูปเอารูปเอารูปมาดูเลย
เอารูปไหนเอารูปท่าไหน
รูป
รูปท่า
เฮ้ยรูปท่าไหน
เฉยๆเอามาดูนี่เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
เฉยๆเอารูปผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ผมจำได้ไหม
คือจริงๆเขาก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะ
เฮ้ย
สิส่วนฝึกร้องเพลง เพลงลูกทุ่งอีสานนี่มันสิยากคือกันแต่ว่ามันอาจจะบ่ยากซ้ำอ้ายตีมวยหรอกท่อนนี้เลยเนี่ยเพลงนี้ขาดเธอขาดใจ
เอาที่ล่ะ มา
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่างคิดถึงหน้านวลนาง
คิดถึงหน้านวลนาง สุดอ่างว้างหัวใจอาวรณ์
ลืมบอก ใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน
เอามาจากไหนนี่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยบัวขาวตัวนี้
เฮ้ย คุณบัวเขียว บัวขาว